Happy birthday to you.
แล้ว
ว้าว
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to อยู่ด้วยครับอยู่ด้วย
อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตพี่กันแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงพี่กันฝั่งนี้ได้ไหมคะจะได้แบบเป่าร่วมกัน
ขอบคุณครับ อ๋อ ได้ครับได้ครับ
อ่าจะได้แบบมองตาเป่ากันเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลมปากมันจะตีกันหรือเปล่าฮะ
เอาแล้ว
ชักไม่มั่นใจ
อ๋อได้ครับได้ครับ
อธิษฐานก่อนนะคะถึงแม้จะเหลือไฟอยู่ดวงเดียวก่อนจะเป่าพร้อมกันอ่า
อ่า
พี่น้ำของเรานะคะมีการเตรียมความพร้อมมากเอาล่ะเอาล่ะอื
ขอบคุณนะครับ
ม
อธิษฐานไหมอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานแล้วก็นับหนึ่งสองสามเป่าพร้อมกันนะคะ
คือคือยังไงฮะจังหวะหัวใจเหรอครับเนี่ย
นั่นน่ะ
นั่นแน่
เป่าเลยไหมเป่าเลยไหม
เอามามามาเรา
ทุกคนนับไหมทุกคนนับทุกคนนับ
คิดมาว่าไหน อันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่อันนี้กันโอเค
มาหนึ่ง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
สุดยอด
ครับ
ครับขอบคุณครับ
มากแล้วแฟนๆมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยไหมคะนี
ไปน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักมากเลย
น่ารักมากๆเลยฮะน่ารักมากๆเลยครับโอ
่ น่ารัก
ขอบคุณมา
้
มากเอาล่ะขออ่าเก็บเค้กก่อนนิดนึง
กเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โหเป็นภาพที่ประทับใจมากกลับด้านลูกกลับด้านนิดนึง <laughs> เอ็นดูโอเค
น่ารักมากเลยครับ
อืมความน่ารักนะคะเอาล่ะเมื่อกี้แบบว่าพี่คิมได้แบบว่าพูดความรู้สึกแล้วว่าได้มาจัดวันเกิดร่วมกับทุกๆคนเป็นยังไงรวมถึงพี่กันด้วยเนาะก็อยากให้เพื่อนๆได้แบบ happy birthday ให้กับเพื่อนบ้างอ่ะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับก็วันนี้เป็นวันเกิดที่นานๆทีเราจะเห็นคนเกิดวันเดียวกัน มันก็จะดูแบบรวบวันเดียวได้เลยอะไรเงี้ยครับก็หมายถึงว่าหมายถึงว่า
คือคือคือกะแบบ
ยังไงนะยังไงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมันก็ว่ามันทวีคูณความแบบว่า happy อะไรเงี้ย
สุขคูณสอง
สุขคูณสองก็ happy birthday พี่กันแล้วก็พี่คิมนะครับ ก็ขอให้อุ้ยจริงๆนี่ครั้งวันนี้ยังไม่ได้ hap เลยแบบมีแค่แบบโพสก็ hap บนเวทีก็ได้ครับ ก็ขอให้เอ้ยอย่ามองเลยพี่
เอาเอาเอา
ขอให้มีความสุขมากๆครับ แล้วก็ขอให้เอ่อเป็นพี่ใหญ่ทั้งสองคนของ Proxie ที่แบบดูแลน้องดีๆ ไปนานๆ แล้วก็อยากให้เอ่อมีความสุขกับทุกการกระทำของชีวิตทั้งการทำงานแล้วก็ชีวิตทั่วไป แล้วก็หลังคอนเสิร์ตก็เดี๋ยวเราจะได้ พักผ่อนกันแล้วครับครับ
อ่าขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องชาย
ครับผม
เออจอห์นวิกมาแล้ว
ก็สองสอง big bro ของเรา ก็จะคอยแบบคอยคุมพวกเราคอยมอนิเตอร์พวกเราก็ก็ขอบคุณที่นั่นแหละเอิ่มเอ่อเป็นพี่ใหญ่ที่ดีครับเหมือนแบบเป็น leader ที่ดีของวง แล้วก็เอ่อก็ขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับ เต้นเต้นไม่เจ็บปวดเต้นอีก สิบ ปีก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิม
ขอบคุณครับผม
โอเคขอบคุณนะ ขอบคุณครับวิกเตอร์
ครับผมก็เอ่อขอให้มีความสุขครับแล้วก็เราจะสู้กันต่อ Let's go. Let's go.
Let's go.
น่ารักมาก
ขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณสองพี่ใหญ่ที่เอาทิชชู่ออกให้เมื่อกี้นะครับ
เดี๋ยว
เสร็จละเราเล่นก็ขอบคุณพี่คิมพี่กันมากๆนะครับผมที่เป็นพี่ที่แสนดีของพวกเรา PROXIE เสมอแบบว่าไม่ว่าพวกเราจะมีปัญหาอะไรพี่ๆก็คอยแบบว่าอยู่ข้างๆ แล้วก็เป็นคนคอยคุมน้องๆตลอดนะครับผมก็เชื่อว่าพวกเราเองก็ค่อนข้างผูกพันกันมาก แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็จะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับแล้วก็ไม่ว่าพี่คิมหรือพี่กันจะทำอะไร พวกเราแล้วก็ USER ทุกคนเองพร้อมจะ support เสมอครับ Love you.
ๆ เป็นภาพที่ประทับใจมาก สุดท้ายค่ะ
ครับผมก็ Happy Birthday พี่ใหญ่ทั้งสองคนนะครับผมพี่กันกับพี่คิมครับเอ่อตั้งแต่วันแรกที่เราได้มาเป็น PROXIE เนี่ยพี่ใหญ่สองคนนี้ก็ทำหน้าที่พี่ใหญ่ได้ดีที่คอยดูแลเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องในชีวิตส่วนตัวหรือว่าใน part ของการทำงานนะครับผมก็หวังว่าพวกเราทั้ง หก คนจะอยู่กับพี่เอ่อพวกเราทั้งสี่คนก็จะเป็นเด็กดีกับพี่กันแล้วก็พี่คิมนะครับ แล้วก็ ขอให้พี่สองคนคอยสั่งสอนพวกองลีนานๆนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยครับ พี่กันเต้นก็ระวังด้วยนะครับ
ได้จ้า
มีบอยก็ไม่ต้องท่ายากเยอะอะไรเงี้ย
ได้จ้า
พี่คิพี่คิมก็เอ่อรักษาสุขภาพด้วยครับ ผมนอนเยอะๆนะครับ เป็นห่วงครับ
ครับผมขอบคุณครับเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดมาก ๆ มิตรภาพของ Proxie ขอเสียงดัง ๆ หน่อยได้ไหมคะ และเอาเป็นว่าเรามาร้องเพลง Happy Birthday กันอีกสักครั้งนะคะแฟนๆทุกคน พร้อมไหมคะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ขอเสียงดัง ๆให้กับพี่กันและพี่คิมค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ